อุ้ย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 โยกโยกไอ้เหี้ยมีโยก สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้กับช่องเมกะดีจีนะครับนะวันนี้ก็มารีวิวเรือรบ Jiangkai นะครับนะเป็นเรือรบที่ผมไปเห็นแล้วนะครับว่าเป็นเรือ tier 2ที่คนเขาไม่ค่อยเล่นกันนะครับนะ ผมก็เลยลองมาเล่นดูนะครับว่า Jiangkai เนี่ยจะเล่นได้ดีไหมนะครับนะโหดไหมนะเดี๋ยวลองกับบอทก่อนเนาะ Jiangkai นะครับนะไปเลย โอ้มันมีเฮลิคอปเตอร์เนี่ยอะไรนะ Cat CB ไม่ใช่อาบาเช่นะ มีจรวด CJ ครับแล้วก็ Next แล้วก็ ของปืนเครื่องยิงอเมริกาเนาะนะครับ Jiangkai เช็ค Jiangkai นะ เรื่องนี้ชื่อของ Jiangkai เช็คนะครับ เจาะยากนะยังไม่อัปเกรดเลยนะครับนะ เอ้ยอย่าลุมนะอย่าลุมนะ อย่าลุมอย่าลุม เดี๋ยวกูเล่นขวาก่อนแล้วกัน เฮ้ยซีจงกอวิดเอฟเดกอวิด โอเคไม่เสียชื่อโอ้ยโอ้ยโอ้ย แรงจัด เดี๋ยวแอดมิรัลเดี๋ยวเอาเพนเทียบ ผมเรียกไอ้สองเบอร์เพนเทียบ อุ้ยมันหมุนได้เร็วมากเลยนี่โอ้ แอดมิรัล เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ย ดันแคนดันแคน เฮ้ยนี่มันดันแคนเอ้ยเย็นในเย็นใน ไกลๆนึกว่าดันแคน โอเค เลยลำเดียวตรงนู้นโอ้ยอยากไกลยัง อู้ซานตุง เฮ้ยกูปรับเป็นโพสแล้วนะเอ้นี่โพสแล้วเนี่ย ไป โอเคครับเดี๋ยวเราไปเล่นในโหมดออนไลน์ต่อเลยนะครับนะเล่นตั้งเกตคูราม่า เจนไนอะไรเงี้ยไม่ค่อยเจอหรอกเจอ Jiangkai กอวิดนะฮะ เป็นเทียบไม่ค่อยเจอหรอก ไปแล้วกูทิ้งเรือเครื่องบินแล้ว มีเรือจุอันหนึ่งเดี๋ยว คนจีนเหรอเฮ้ยเรือจีนเอ้ยไม่เล่นเลียงใครวะเฮ้ย เล่นทำไมวะคาเดียวแล้วอ่ะเอ้ยเรือสามปืนเอ้ยมีการป้องกันอากาศด้วย เรียบร้อยมึงเจอ เรียบร้อยการป้องกันอากาศด้วย โอเคเรียบร้อยคิวเดียว มาเอาซานตรงเลย Jiangkai ซานตรง ออนไลน์ด้วย อุ้ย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 โยกโยกไอ้เหี้ยมีโยก ซานตรงโยกครับทุกคนเมื่อกี้โอ้โหโยกยับอะ เรือดำน้ำเล่นแรงนะฮะ ขึ้นมาดิ ขึ้นมาธงจีนแล้วเฟี้ยวไหมวะ เฟี้ยวมากไหมวะธงจีนซีวูฟอะเฟี้ยวไหมวะ เจอจะให้ผมเอาช็อตที่แพ้ๆมาเล่นก็ไม่ได้เพราะคือกว่าจะได้ไอ้คลิปเนี้ยเบื้องหลังเยอะชิบเป่งเลยบางคลิป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเลยเครื่องบินเหรอเฮ้ยเฮ้ย Jiangkai ไม่ยอม Jiangkai ขออัดตัวตึงๆ Jiangkai มาแล้วจ้า ซีบุแล้ว เฮียไม่โดนด้วยเปลืองดี ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา แน่จริงขึ้นมา ไอ้นี่เดี๋ยวเขาบินไม่ทำอะไรเลย นิ่งๆเลยเหรอ ต้องกันแล้วกันแล้ว โอเคโดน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  คุณขึ้นมาคุณขึ้นมาคุณตาย คุณตาย โทมาฮอคเองใช้แค่โทมาฮอคเอง อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วตึงๆอีกแล้ว ดูดักรอไว้แล้วดักรอแล้วมาขึ้นมาน้องวุ๊บเรือจีนเหรอ เก่ามากไหมวะ เฮ้ย ไอ้ธงจีนไปแล้วยังวะ ไอ้ลำนี้ป่ะธงจีน ลำไหนธงจีนลำนี้แหละธงจีนอะ ธงจีนเริ่มเท่มากไหมวะ แล้วติดธงนี่เราก็เรือ Jiangkai ก็เราก็ต้องติดธงจีนเหมือนกันอีกไม่ว่าไม่ได้ นี่ธงจีน เอ้ยเมื่อกี้เรือจีนไปแล้วนี่ โอ้ผิดแล้ว อัดหน้าตึงๆเลย โอเค ตามตูดตามตูดตามตูดไปเรื่อยตามตูดไปเรื่อย หลบไม่พ้นหรอก มาแล้วมาแล้วธงจีนไหมเอ้ยธงจีนจริงๆด้วย Chinese man Are you Chinese Chinese ลงไป Chinese ไม่ยอมไม่ยอม เรียบร้อยโอ้ยครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีแค่นี้นะครับหน้าเรือ Jiangkai เนาะ ผมก็ติดของตามนี้นะครับนะของวันนี้ครับทุกคนนะครับการรีวิวเรือ Jiangkai คงจะมีแค่นี้นะครับนะก็โหดเหมือนกันนะติดของดีก็โหดเหมือนกันนะครับนะก็ไปหาซื้อกันได้นะครับผมนะสำหรับนี้ครับฝากปิดเครื่องกับฝากกดไลค์ subscribe นะครับตอนนี้ครับปิดเครื่องก็ลาไปก่อนนะครับสำหรับนี้ก็สวัสดีครับร้อยแรงครับพี่น้องครับ